การเขียนเรื่องจากภาพ ความหมายค่ะ การเขียนเรื่องจากภาพ หมายถึงการใช้ประสบการณ์ร่วมกับจินตนาการของตัวเอง โดยดูรายละเอียดต่างๆจากภาพ เพื่อเป็นพื้นฐานในการจินตนาการ เขียนเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจ หรือให้ความสนุกสนานเพลิดเพลินแก่ผู้อ่าน การเขียนเรื่องจากภาพจะต้องเรียบเรียงเรื่องราวต่างๆจากภาพ ให้มีความเกี่ยวเนื่องสัมพันธ์กันด้วยนะคะ สำหรับคำคำหนึ่งที่มีความหมายมากที่สุดสำหรับในเรื่องของการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ก็คือคำว่าจินตนาการค่ะ ซึ่งจินตนาการนั้นก็หมายถึงการสร้างภาพขึ้นในจิตใจค่ะ การใช้ความคิดที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ในชีวิตจริง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และสามารถเชื่อมโยงไปสู่อนาคตได้ด้วยค่ะ หรือสามารถนำเหตุการณ์ต่างๆ มาผูกเรื่องราวขึ้นมาจากความคิดของตัวนักเรียนเองนะคะ สำหรับหลักการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ข้อ 1 ดูภาพก่อนนะคะว่ารายละเอียดของภาพมีอะไรบ้างค่ะ พิจารณารายละเอียดต่างๆของภาพให้ครบถ้วนนะคะ 2 ค่ะ เราต้องรู้จักการจินตนาการนะคะ เอ๊ะ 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 จินตนาการแปลว่าอะไรจำได้นะคะ ก็คือการสร้างภาพขึ้นในจิตใจนะคะ จินตนาการผูกเรื่องราวย้อนไปในอดีต คิดไปในอนาคตได้ด้วยนะคะ หรือสามารถเชื่อมโยงเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งในปัจจุบันก็ได้ค่ะ ข้อ 3 สร้างความคิดคำนึงโดยใช้ความเป็นจริง หรือเหตุการณ์ที่เป็นเรื่องที่สมจริงเป็นพื้นฐานในการเขียนนะคะ จะต้องเป็นเรื่องราวที่สมจริงนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อ 4 เขียนลำดับเรื่องราวให้ต่อเนื่องกันค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ ข้อ 5 ที่สำคัญต้องรู้จักการตั้งชื่อเรื่องให้น่าสนใจนะคะ เพราะเวลาชื่อเรื่องที่น่าสนใจนั้นจะดึงดูดผู้อ่านให้อ่านเรื่องของเราได้ค่ะ แล้วสุดท้ายนะคะ ครูขอเน้นย้ำเป็นพิเศษเลยค่ะ นั่นก็คือการเขียนลายมือให้อ่านง่าย เราต้องรู้จักการเว้นวรรคและเว้นช่องไฟให้เรียบร้อยนะคะ งานเขียนของเราก็จะได้ดูน่าอ่านมากขึ้นนะคะ เขียนสวยๆนะคะ ที่สำคัญภาษาไทยต้องมีหัวให้ชัดเจนนะคะ เราลองมาดูตัวอย่างการเขียนเรื่องจากภาพนะคะ ซึ่งภาพนี้ที่ครูให้มานะคะ ก็จะเป็นภาพที่สีสันสดใสนะคะ มีท้องฟ้า มีบ้านหลังหนึ่งนะคะ หลังคาสีแดง มีต้นไม้อยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็จะมีองค์ประกอบที่สำคัญนั่นก็คือตัวละครนะคะ ก็จะเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งถือบัวรดน้ำผักอยู่นะคะ กำลังรดน้ำแครอทนะคะ และมีผู้หญิงใส่หมวกนะคะ ถ้าให้เดาจะต้องเป็นคุณแม่แน่เลยนะคะ กำลังวุ่นอยู่กับผักที่อยู่ตรงหน้านะคะ เป็นกะหล่ำปลีนะคะ แล้วก็ถัดจากต่อมานิดนึง ก็จะเป็นเด็กผู้ชายกำลังขี่ม้าก้านกล้วยอยู่ มีผู้ชายแก่ๆคนหนึ่งนะคะ อมยิ้มอยู่อย่างสบายใจ มีเด็กตัวเล็กๆอยู่ข้างๆนะคะกำลังให้อาหารปลาที่กำลังดำผุดดำว่ายอยู่นะคะ ในสระน้ำนะคะ หรือว่าในบ่อน้ำเนี่ยก็จะมีปลา มีใบบัวอยู่2ใบ ด้านหลังเป็นต้นไม้ใหญ่ แล้วก็มีกอกล้วยนะคะ ที่กำลังออกผลแบบสีเหลืองอร่ามเลยนะคะ นี่คือองค์ประกอบของภาพที่เราเห็นนะคะ และเวลาเราเขียนเราจะตั้งชื่อเรื่องว่าอะไร แล้วเราจะเขียนเรื่องว่าอย่างไรนะคะ เดี๋ยวลองไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ครูตั้งชื่อเรื่องว่าผักสวนครัวรั้วกินได้นะคะ แต่ในความเป็นจริงเวลาเราเขียนเราจะตั้งชื่อเรื่องเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เพราะว่าเราจะต้องเขียนงานของเราเนี่ยให้เสร็จก่อน แล้วเราถึงจะมานั่งพิจารณาว่า งานของเราชิ้นนี้จะตั้งชื่อเรื่องอะไรให้น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันนะคะลูก วันนี้อากาศแจ่มใส ครอบครัวของกุ๊ก ไก่ และกวาง ช่วยกันรดน้ำพรวนดินพืชผักสวนครัวอยู่ในสวนหลังบ้าน ครูเน้นย้ำนิดนึงนะคะลูกว่าในส่วนของชื่อตัวละคร เราสามารถตั้งชื่อตัวละครได้เองเลยนะคะ แต่จะต้องเป็นชื่อของตัวละครที่มีความสร้างสรรค์ มีความน่ารัก แล้วก็เป็นไปได้ในทางที่บวกหรือดี เราไม่ตั้งชื่อในทางที่เป็นลบหรือไม่สร้างสรรค์ อย่างเช่น เด็กชายโง่ เด็กหญิงคางคก แบบนี้ค่ะ ถือว่าไม่สร้างสรรค์นะคะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งชื่อที่มีความน่ารักและก็สร้างสรรค์นะคะ เวลาอ่านเนี่ยจะได้จรรโลงใจในดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อนะคะ พ่อกำลังสอนกุ๊กให้อาหารปลา ไก่กำลังเล่นม้าก้านกล้วยที่พ่อทำให้อย่างสนุกสนาน กวางกำลังรดน้ำแครอทที่เพิ่งจะโผล่พ้นผิวดิน ส่วนแม่กำลังเด็ดกะหล่ำปลีเพื่อนำไปประกอบอาหารเย็นนี้ พ่อบอกว่าถ้าเราปลูกผักไว้รับประทานเอง จะทำให้ปลอดภัยจากสารต่างเคมีต่างๆ ทั้งยังช่วยประหยัดและเป็นการใช้พื้นที่ว่างให้เกิดประโยชน์ การปลูกผักสวนครัวต่างๆ ตามบริเวณบ้านจึงมีประโยชน์หลายอย่าง ที่สำคัญทำให้ความรักและความผูกพันในครอบครัวเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย จบแล้วค่ะสำหรับเรื่องนี้ลองย้อนกลับมาดูภาพเมื่อกี้นะคะ กับเรื่องราวผักสวนครัวรั้วกินได้ ซึ่งจะเก็บองค์ประกอบไว้หมดเลยนะคะว่าเราเห็นอะไรเราก็จะเขียนสิ่งนั้น แล้วนำเรื่องราวจากสิ่งที่เราเห็นมาผูกให้มันร้อยเรียงกันไปเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ค่ะ ในการเขียนเรื่องจากภาพนะลูก ใช้เพียงแค่ 1 ย่อหน้าเท่านั้นนะคะ แล้วเรื่องที่จะเขียนประมาณ 5-7 บรรทัดนะคะ ไม่ต้องมากไปกว่านี้นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะหัดเขียนนะคะ แล้วรายละเอียดของภาพก็ไม่ได้มีมากมายที่เราจะขยายความให้มันเยอะมากเกินไปนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มี งานให้พวกเราได้ทำนะคะ ซึ่งก็จะเป็นภาพที่อยู่ตรงหน้านะคะ เป็นภาพที่เราลองดูรายละเอียดนะคะ คงจะเป็นในบ้านนะคะหลังหนึ่งนะคะ ซึ่งจะมีคุณแม่เนี่ยอยู่บนโซฟาด้านหลังสีเขียว แล้วก็มีเด็กน้อยผู้ชายคนนึงเนี่ยนั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าให้เดาในเหตุการณ์หรือสถานการณ์ เด็กๆคิดว่าเหมือนกับพวกเราที่อยู่ตอนนี้ไหมคะ นั่นก็คือการเรียนออนไลน์ใช่ไหมคะ เพราะว่า ตรงบริเวณรอบๆของเด็กคนนี้ก็จะมีอุปกรณ์การเรียนอยู่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็นำเรื่องนี้ค่ะมาเขียนให้เกี่ยวกับตัวเรามากที่สุดนะคะ หรือเราอาจจะตั้งชื่อตัวละครที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่เราก็ได้ โดยการเขียนเนี่ยเราก็ใช้ประสบการณ์ของเราในตอนนี้ขณะนี้สิ่งที่เราเป็นในเรื่องของการเรียนออนไลน์เนี่ยมาเป็นส่วนประกอบในการเขียนเรื่องจากภาพนี้ ครูว่าไม่ได้ยากนะคะ เด็กๆทำได้นะคะ ขอประมาณ 5-7 บรรทัดนะคะ แล้วอย่าลืมย่อหน้าให้ครูด้วยนะคะ ฝากงานไว้1ชิ้นนะคะลูก แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ